ตำไป
เอาตำแล้วไหม
เอ้า ตำแล้วคือบ่เอิ้น
ไลฟ์สดบ่
เออ คลิป คลิป คลิป
เรียบร้อยแล้ว
เอ้า
นี่ไหม เอาดูหน้าตา
เออ แต่ว่าแม่นหยัง ได้ยินแต่เสียงมาโลงโปงเปง มาโลงโปงเปง
ได้ยินเสียงเกือบ
ว่าแม่นเสียงโคกแตกเว้ย
โอ้ โอ้ย บ่ได้
บ่ได้แท้ แม่นผู้ใหญ่บ้านสายจวด
คือบ่ให้บอกว่า
คือเป็นตาแซ่บแท้วะ
ได้
มีหยังแหน่
ครับ ทอดปลา
เมนูตอนเย็น
ทอดปลา ส้มตำสายจวด
ว้าย เป็นตาแซ่บพี่น้อง
ซิมเลยนะ
ช้อนแม่อยู่ไหนช้อนน่ะ
ลูกเอาไปแล้ว
เมนูพร้อมเสิร์ฟ
เออ อันนี้ใส่บักกอกไหมนี่
โอ้ เผ็ด แต่ว่าบ่แดงปานใด แต่ว่ากันได้อยู่ พอได้อยู่ แต่พอกิน เข้ากันบ่ เผ็ดบ่ โอ้ย น่ะ มาครับ แสดงว่าแซ่บ แสดงว่าแซ่บ อ่ะ
เผ็ด เผ็ด พี่น้อง รสเจี๊ยบจ๊าบเลย รสจ๊าบ รสจ๊าบ มาเบิ่งฝ่ายทางนี้บัดนี้พี่น้อง ตอนนี้กำลังสิบรรเลง มันอีหยังแน่น โอ้ เอ้า โนนี่นีโน่ ผู้บ่าว ผู้บ่าวไทบ้าน อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังนี่
หมูกระทะ
กระทะ กระทะหมูบ่ หมูกระทะ
ปิ้งย่าง
โอ้ ปิ้งย่างสไตล์เกาหลีพะนะ นี่โน่คือมักแท้วะ นางคือมักกินแต่อันนี้ฮือเนาะ
มักหมูกระทะครับ
โอ้ มักซอยจุซอยหยังไปจังซี่ติ จุแจ่วซี้นไข่ไปจังซี่ โอ้
ซื้อนี่มาที่แรกว่ามันสิบ่มีเมนูนี่เนาะ
ติ
ก็เลยไปซื้อน้ำ
โอ้ กระดูกหมูกระดูกหมา แล้วก็มันข้าวมันไก่ มีข้าวมันกาพร้อม เอาส้มตำเนี่ย ส้มตำล่ะ
นู่นๆ เดี๋ยวตักมา เนี่ย
ส้มตำ
แบ่งเป็นสองจาน
แบ่งไปเลย ก็มีฝ่ายทางนี้ก็มีกระดูกหมาแล้วก็ โอ้ กระดูกหมู
หมู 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 หมู
แล้วก็ส้มตำ
ส้มตำสายจวด
ส้มตำสายจวดพะนะ
โอ้
ชนิดครกแตก
แตกแท้ ไปเบิ่งรถมื้ออื่น รถคัน
ชนิดครกแตกพะนะ แล้วก็ทอดปลาพี่น้อง มาเด้อ ปู่กับย่ามากินข้าวเด้อจ้า
เราซิม
แผนกกิน เอ้า ฝ่ายทางนั้นเด้บัดนี้ น้องลิญาสิกินหยังเนาะ นั่นน้องลิญา
มา มา มา
ลำพันธ์หลงเหลงกับอำนาจ อำนาจพากันได้หยังกินเนาะ ฝ่ายทางนั้นไปเบิ่งกัน หมูกะทิ หมูกระทะ กินแล้วกะสิบ่อัน ดากกะสิออก ท้องกะสิออก มะเขือเต็มอยู่ พี่น้อง บางเล่นก็ไปเก็บ มื้อก่อนนั่นก็ไปเก็บ
ฉันมาเก็บเอาก็ได้ถุงใหญ่หนึ่ง
เอามะเขือออกมาโซ่เนี่ยนะเอ้ย มะเขือกรอบ กินกับตำบักหุ่งพะนะ
ย่ากินอะไร
ย่าก็จะกินส้มตำแล้วก็ปลา เออ โน่นี่นี่โน่นี่คือมากินนำกันว่ะ
โน่นี่มันมักตะเกียวห่อละมัน
โอ้ กับไก่ทอดเกลือบ่
ไก่ทอดเกลือ
โอ้ๆ
ไข่กลม
ไข่กลมๆ
แค่นั้นแหละ
อันนั้นนางกินหยังอันนั้นนางอันหน้าน้อยนั่น
กินเตรียมย่างหมูให้นาง
อ๋อ นางก็กินอยู่ใช่ไหม กินเยอะๆ นะลูก จะได้มีเนื้อมีหนัง
กินค่ะ กินย่า
จะได้มีซีน เอาพี่น้อง มาไฟทางนี้เด้อบาดนี้ มาไฟทางนี้ก็เป็นตาแซ่บแท้วะ โอ้ ข้าวอยู่ไหน
ครับ แม่ลืมหยังบ่
ฮะ
แม่ลืมหยังบ่
ลืมอันใด
ผักกับกงกับแกล้ม
ผักกับกงกับแกล้ม บักเขือบักแข
กับแกล้มครับ
โอ้ย กูก็ว่าสิทอดอยู่อันนี้แหละ เบิ่งดูพี่น้อง ว่าสิเอามาผัดลอตเตอรี่นี่ล่ะกิน แม่มึงเอ้ย
ผัดสู้ไผกินเนี่ย
เออ เงิดอยู่พะนะพะนะพะนะ คันว่าอัน 960 พะนะ อันนั้นมัน 160 พะนะ
เบิ่งกันแล้วครับ สามมื้อครับ คุณแม่คิด
ประมาณจัก 20 ใบนี่ล่ะ 160
แล้วบอกให้เจ้า
960
ของเจ๊ลำพันธ์อ่ะ 255 มันออก 355 อีกแล้วนะ
เอ้ย เอาเศร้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 าเว้าสา
เศร้าเว้าเรื่องเลข
มาเว้าแนวกินเป็นตาแซ่บพี่ ผักนางอ่างหญ้าเบิ่งดูพี่น้องเด้อ
ครับ 88 ด้วยครับ
แซ่บเลย
ผู้ใหญ่ต่ำผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านตำชนิดครกแตก
ส้มตำสายจวด
ส้มตำชนิดครกแตก
ลองมึงอ่ะ โอ้ย
โอ้ย เป็นตาแซ่บพี่น้อง
กุ้งเต้นมาใส่เนาะ
เออ เออ กุ้งเต้น
อืม
มะเขือนี่ เก็บยามไหนก็
กินกับหยังเนี่ย
ได้หลายยามนั่น เก็บไปแช่ตู้ไว้
เต้นไม่พี่เนี่ย
เอาหมูไปทางคุณแม่มันหลาย
นี่เด้หมู ต้มหมูคือบ่ยกไป
กระดูกหมู
กินก่อนเดี๋ยว
ต้มกระดูกหมู มาแม่นี่โน่ มากินส้มตำ
ซิมอันนี้ก่อนครับ
แซ่บแซ่บ อร่อยจ้า
บ่หมูส้มตำเด้อ งงมาก
ฮูฮาฮูฮูฮา ก็สิกินส้มตำอยู่ เอาเข้ามาแบ่งแม่หนู หนูเข้ามา
เอาถ้วยมา เอาย่าง
พี่น้อง
แซ่บบ่
กิน กิน กิน
ยังไปส้มตำ
โอ้
ยังหื้อยัง ยาวเลยคุณแม่
อันนั้นนี่กับทอดปลานะจ๊ะ
เดี๋ยวฝากก่อนได้เลย
ทอดปลานะจ๊ะ
ทอดปลากับส้มตำล่ะ อันนี้แจ่วยังคือเป็นตาแซ่บนี่
แจ่วบักพริกดิบ
อ๋อ ว่ามันแจ่วอันนั้นแม่ อันปลา
บักพริกเขียวๆ
เห็ดไหม ว่ามันเห็ดตะไคร้
กะบอละ
ก็สิเย็นแน่จักหน่อยเด้อ
เอาก้อนเขาเข้าไปใส่คือมันมีกระลอง
ของเขาน้อยแม่เสียอีกแล้วแม่
โอ้ยมันหลายว่าแม่นนั่นไฟทางนั้นติ
แม่ วันนั้นอยู่วังเก่าจะบ่แม่
ไฟทางพุ่นบ่
เขาเจออยู่ไส
อ๋อ
ผมบ่ได้มาเสียเด้อ ประกันมาอยู่3-4มื้อนี้
บ่
เรามาปรับกันเด้
แสดงว่าฮ้อนแสดงว่าฮ้อนตัวไปแล้ว
แม่ แม่หมอเขาที่เขาได้เขาเห็นไปหาที่มันเดียวเด้อ
หมอติบเขาเฮา
ครับ
บ่
บ่เคยเอาไปเด้
เออ <laughs> แสดงว่าสิอยู่เฮียนพุ่นบ่
อย่าเอ่ยซื้อแม่
แต่ว่าล่างไปล่างมามีแต่พ่อพ่อพ่อทำพ่อพ่อทำพ่อแผงคือ
พ่อบ้านเต็มเฮียนอยู่นี่
พ่อทำพ่อ
<laughs>
มึงยังลบเขาบอกว่า
ปู่ย่ามากินข้าวเด้อ
นึกลบบ่ออก
มาบัดนี้มา แซ่บๆยั่วๆนัวๆ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ไปทางนั้นเอาว่าปลา ทอดปลา
มัดก็มานั่งตรงนี้ก็ได้นี่
ได้แล้ว ได้แล้ว
อีน้องเอาว่าทอดปลาอีน้อง
ได้แล้วจ้ะ
มาแม่หนู
นั่งตรงย่างนี่จะนั่งกับแม่
มานั่งนี่เลย กินกับแม่เป็นเพื่อนกัน
หนูยังพี่ไง
มาพี่มา นั่งนั่งนั่ง
สอนแม่
กำลังยุงยังยุงยังยุงยัง
ฮะ
โอ้
แซ่บพี่น้องมากคุณยายบ้าน
เอาครับ
ได้การบ่
อืม
ส้มตำ
แซ่บอยู่
มาแบ่ง มันหลายมันแบบว่า ตำแบบ
เอาแบ่งไปอีกอยู่
ปลาคุณมักแม่แม่
กับบักเขียพลอยก็ยังยำโกะดีนะนี่เด้นี่เด้
แม่
เอาทำไมแม่ไม่แบ่งไปอีกอ่ะส้มตำอ่ะลำพัน
นี่เรามาแบ่งเอาเด้อเนี่ย
หลายอยู่แม่เนี่ย
โอ้ยเสียดายต้มหมูใช่กัน
นี่หนูแม่แบ่งเอาแบบ มาเอาลูกแบ่งเอา
บ่กินดอกตำบักหุ่ง
ขึ้นมาครับ โอ้มีหนู
เจ้าของสิ้นดาด
มันบ่กินตำบักหุ่งหรอกพี่หนุ่ม
โอ้เหมือนเรื่องลุ่งกับเสือไหม
เจ้าของสิ้นดาด
หยาบเพียงนี่พี่หนุ่ม
หาลอยว่านเสือ
ทอดเบิดป่ะนี่ ทอดเครื่องนึงเตี๋ย
เครื่องนึงเนี่ย
เอาแซ่ตู้ไปเลย
เหนียวพี่ยัง
นึกว่านี่หนูอยู่บ้านเนาะ
แซ่ถุงแล้วก็แซ่ตัวแหละ
แล้วก็เหลือตัวตุ้มหน่อยแล้ว
แต่ว่ามันนี่
อืม
คือยังสดแห้งแต่มันบ่ฮ้อนเด้
เอาแบบ บ่เหนียวสองจานอีกจานนึงใส่ตู้ไว้
อืม
ไม่ได้อยู่ในหาเข้าไปบ้านดำอยู่คนหนึ่งตัวมันขึ้น
เขายังมีขายอยู่เลยขายเป็นบ้านโน่น
เขาต้องไม่ขายอยู่ตลอด
มันเหนียว
นี่นานี่ขายมันนี่
แต่ว่าเรื่องนั้นมันอยากแน่นบ่
เหนียวแบบ
มันขึ้นดีกว่าแบบรับที่ไหม
บักน้องนี่กินได้เสยกับปลาคอมันน้ำจิ้ม
หยาบปีเขียวเลย
เออ น้องนี่กินได้เสย
พี่น้อง อุ้ยไก่เลยกินน้ำมาได้ คุณแม่สุภาพกินน้ำผักแต่ป่า
เราบ่พากินเกลือ
แม่บ่มีหมูหมูก็เลยบ่เป็นแม่
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มาอยู่กับแม่เราบ่เคยพากินจักเถื่อจนกินแต่ผักกูมื้อนี้
กินจะพักกับป่า
อหลีครับ
กูได้มักปลาคือมักถือใจแท้
นั่งนี่ล่ะ
นะนางไดเนาะ
จะบอกเลยว่าบอระบือกับบ้านดุง
นัวนัว
ขนาดนี้แค่ได้ขามเคลื่อนไหม
ให้เอาซิมแน่
แค่ได้ขามเคลื่อนเนี่ยกันขามเคลื่อนหนึ่ง
นะครับ โอ้กำลังเกิด
คำมัน หน่อยแล้วมันต้องว่า
ถือใจลูกไผ่ขนาด
มันต้องไปเสียงแล้ว
ใส่รสดีใส่เกลือ
คันเติมนี้ลงไป
ไม่ได้ใส่รสดีค่ะ
แม่เราบ่มัก
เจ้าไหนไม่ให้ซ้ำกินโลรุ่นนี้
ใส่แต่ซอสหอย
อืม
แป้งนัว
ครับ
กับเกลือเท่านั้น น้ำตาลก็ไม่ใส่
ต้องกินกับข้าว ได้อยู่กับข้าวเจ้าแซ่บไหม มื้อนี้ต้องกินกับข้าวเจ้า เอา เอิ้นพี่น้อง
เอาพี่น้องมา
สุดท้ายแล้วเฮาบัดนี้ นะ ย่านพี่น้องน้ำลายแตก บอกลาพี่ลาน้องซะ
มา
เพิ่นสิอยาก
พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อ เดี๋ยวจังมากันใหม่ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง โพดโพบักโมบักแตง จวดจาดฟาดบึ้ม ตำบักหุ่งแซ่บหลาย
สายจวดครับ โอ้
เป็นไปเบิด
บีบมะนาวแล้ว